ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง พระเทริดขนนก จังหวัดลพบุรี พระเทริดขนนก เป็นพระร่วงชนิดหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และรู้จักกันมากก็คือ พระที่พบในกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรี ที่นิยมมากที่สุดก็คือเนื้อชินตะกั่วสนิมแดง ปัจจุบันนั้นหายากมาก ถนนราคาก็ค่อนข้างสูง วัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรี เป็นวัดเก่าแก่มาตั้งแต่โบราณ และกรุพระเครื่องที่ถือเป็นเอกลักษณ์จังหวัดลพบุรี พระเครื่องพระบูชาที่พบส่วนใหญ่ จะเป็นศิลปะขอมแบบบายน มีพระเครื่องที่โด่งดังยอดนิยมอยู่หลายชนิด เช่น พระร่วงหลังลายผ้า พระหูยาน พระนาคปรก และพระชนิดต่างๆ มากมายหลายพิมพ์ ล้วนแต่เป็นที่นิยมทั้งสิ้น พระของกรุนี้ เนื้อที่นิยมมากจะเป็นเนื้อชินเงิน และเนื้อชินตะกั่วสนิมแดง ในกรุนี้ก็มีพระที่เป็นเนื้อดินเผาอยู่บ้าง แต่นิยมรองลงมา นอกจากพระเครื่องแล้ว ก็ยังมีพระแผงขนาดใหญ่อีกหลายพิมพ์ แต่พระทุกชนิดปัจจุบันก็หายากทุกพิมพ์ พระของกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิมพ์หนึ่งก็คือพระพิมพ์เทริดขนนก เป็นพระทรงเครื่องปางประทับนั่งบนกีบบัวสามกีบ สวมหมวกทรงเทริด เป็นกีบบัวแบบมหายานที่เราเรียกกันว่าเทริดขนนก ต่อมาจึงเปลี่ยนชื่อเรียกองค์พระ พุทธลักษณะองค์พระแบบเดียวกับพระยอดขุนพล ที่แตกต่างกันก็คือ องค์พระตัดชิดไม่มีซุ้มเรือนแก้ว องค์พระแบบนี้ถ้ามีซุ้มเรือนแก้ว เราก็จะเรียกว่าพระยอดขุนพล พระเทริดขนนกเป็นพระที่พบจำนวนน้อย หายาก เท่าที่พบ มีทั้งที่เป็นแบบเนื้อดิน เนื้อชินสนิมแดง เนื้อชินเงิน เนื้อดินเผา ว่ากันว่าพบแบบเนื้อสำริดด้วย แต่ก็พบน้อยมาก พระเทริดขนนกที่เป็นพระเนื้อชินสนิมแดง จะเป็นเนื้อที่มีความนิยมมากที่สุดของพระพิมพ์นี้ สีสนิมจะแดงเข้มจัดมาก และแดงทั้งองค์ สวยงาม ผิวมีไขขาวปกคลุม บางองค์ที่นำมาล้างเอาไขขาวออกบ้าง ตามส่วนที่นูนและเหลือไขขาวในส่วนที่ลึกลงไปจะดูสวยงามมาก แต่พระแท้ๆก็หายาก และในการเช่าหาก็ต้องระมัดระวังให้มากด้วย เนื่องจากมีการทำของปลอมเลียนแบบมีมานานแล้ว ถ้าใครจะเช่าหาก็ควรจะศึกษาดีๆและดูให้ดีๆ นอกจากพระเทริดขนนกพิมพ์ที่พบเห็นกันมากหน่อยแล้ว พระในกุนี้ยังพบพระเทริดขนนกอีกพิมพ์หนึ่ง แต่มีขนาดเคืองหน่อย พบจำนวนน้อยมากๆ ศิลปะกลับเป็นแบบศรีวิชัย ซึ่งเป็นพระที่มีศิลปะเก่าแก่กว่าศิลปะขอมบายน สวยงามมาก เป็นเนื้อชินตะกั่วสนิมแดง สันนิษฐานว่าเป็นพระที่สร้างมาก่อนพระส่วนใหญ่ที่พบในกรุเดียวกัน แต่ก็พบจำนวนน้อยมาก ว่ากันว่าพบไม่เกิน10 องค์เท่านั้น และมักจะเรียกหากันว่า พระเทริดขนนกศรีวิชัย แต่ก็พบอยู่ในกุเดียวกัน พระเทริดขนนกลพบุรีเป็นพระที่มีพุทธคุณยอดเยี่ยมทางด้านคงกระพันชาตรีและแคล้วคลาด ปัจจุบันหายาก สนนราคาก็ค่อนข้างสูง ของปลอมเลียนแบบก็มีอีกมากมาย มีหลากหลายฝีมือ เวลาจะเช่าหาควรจะพิจารณาให้ดีๆ สำหรับรายละเอียดของพระเทริดขนนกกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เป็นพระนั่งปางมารวิชัย อยู่บนฐานบัว สวมมงกุฎลักษณะคล้ายขนนก เราจึงเรียกกันว่าทรงเทริดขนนก มีเครื่องทรงคือกำไลคอและกำไลแขน เป็นศิลปะของขอมยุคลพบุรี มีอายุการสร้างประมาณ 700-800 ปี พระที่พบที่กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนั้น มีเนื้อชินเงิน เนื้อตะกั่วสนิมแดง เนื้อดิน เนื้อสำริด ก็มีผู้พบบ้าง พระเทริดขนนกของกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ สร้างพิมพ์ทรงคล้ายกับพระยอดขุนพล ผิดกันเพียงแต่ขนาดซุ้มเรือนแก้วเท่านั้น ในด้านพุทธคุณเหมือนกันทุกอย่าง คือยอดเยี่ยมทางด้านแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรี ขนาดขององค์พระจริงมีฐานกว้างประมาณ 3 เซนติเมตร และสูงประมาณ 4.5 เซนติเมตรครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดของพระเทริดขนนก กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดลพบุรี ที่ Tee Review นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังสำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ